คิดจี๊ดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับบางทีเนี่ยมันร้าวลงมาที่ขาของเราทำอะไรก็ไม่ได้เลยคุณพ่อคุณแม่ครับใครที่มีอาการแบบนี้บ้างหรือเปล่าครับอย่าปล่อยเอาไว้นะครับวันนี้แขกรับเชิญของเรามีตัวช่วยที่ดีครับเป็นสารสกัดจากธรรมชาติมาบอกต่อครับขอต้อนรับคุณกวางครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่เอค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะพี่
ครับ
น้องแป้งค่ะ
กวางสวัสดีค่ะโอ้โหอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยคนข้างๆหนูค่ะเขาปวดเข่านะปวดจี๊ดจี๊ดจ๊าดจ๊าดเลยพี่กวาง
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
จี๊ดไม่พออายก็อายเดินไป
ช่วย
อายุ 25 ก็เริ่มเป็น
ไหน
แนะนำ
แล้ว
เป็นแล้วเนี่ย 25ต้นๆเองกวาง
หน่อยเป็นแล้ว
โถ พ่อพ่อแม่แม่ที่ชมรายการอยู่เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าหลายคนเจอปัญหานี้ค่ะ ข้อเสื่อมปวดข้อปวดเข่าวันนี้กวางขอแนะนำเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่วางอยู่ตรงหน้านี้นะคะ
ครับ
กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำผสมน้ำมันงาขี้ม่อนตราไวตาเนเจอร์พลัสทำไมถึงเลือกตัวนี้ เพราะตัวนี้เนี่ยมีงาดำแบบเข้มข้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่างาดำนะคะเป็นสารสกัดที่ช่วยบรรเทาเรื่องของอาการข้อเสื่อมปวดข้อปวดจี๊ดบวมแดง ที่พ่อพ่อแม่แม่กำลังเผชิญปัญหากันอยู่เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
เขาจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกและข้อ และงาดำเนี่ยมีแคลเซียมสูงกว่านมถึง 8 เท่า
โอ้โห
อย่างกวางเองเนี่ยก็เริ่มเป็นแล้วตั้งแต่
ค่ะ
30 กว่าแล้วเพราะเนื่องจากว่าเรายืนบนส้นสูงทุกวันนะคะ
ครับ
เป็นระยะเวลาเกือบ
ค่ะ
20 ปีที่ทำงานมาค่ะ เพราะฉะนั้นปวดข้อแล้วไหนจะงานบ้านพี่เอทำงานบ้านตลอดเลี้ยงลูกเองด้วยค่ะเริ่มมีอาการปวดข้อนิ้วข้อศอกข้อมือ
ค่ะ
ครับ
อ่ะปวดเข่าปวดหลาย ๆ ข้อเลย
มันสะสมไปเรื่อยๆ
ใช่ แล้วถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะเรื้อรังนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกวางก็เลยเลือกทานตัวนี้ก็คือตัวงาดำ
ค่ะ
แต่ตอนนี้นะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ทำมาจากงาดำเยอะมากนะควางต้องยอมรับนะว่า
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะใช่
เยอะจริงๆ
ใช่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนที่ทานไปแล้วมันได้มาตรฐานแล้วเห็นผลกับร่างกายเรา
เนี่ยแหละสำคัญก็คือการเลือกคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานที่มีการรับรองนะคะ รวมถึงทีมวิจัยของไวตาเนเจอร์พลัสเนี่ยนะคะเขาเนี่ยคิดค้นมาเป็นอย่างดีคือเก่งมาก
ครับ
ค่ะ
มาในรูปแบบของสารสกัดเย็นนะคะ ที่รวม 3 สารสกัดแบบเข้มข้นใน 1 เม็ดเม็ดเดียว พูดง่ายๆ คือคับกระปุกอัดแน่นด้วยคุณภาพจริงๆนะคะ ดูแลเรื่องของปัญหาข้อเสื่อมข้อต่อปวดเข่าอักเสบทั้งหลาย และความสะอาดปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งสำหรับแบรนด์นี้
ค่ะ
นะเรื่องของการดูดซึมค่ะ ดีมากๆ เพราะเนื่องจากว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติแล้วหนึ่งในรูปแบบ softgel ก็ดูดซึมง่าย
ครับ
แล้วถ้าพูดง่ายๆทำไมถึงเชียร์ตัวนี้ และทำไมกวางทานตัวนี้ถึงชอบ แล้วทำไมหลายต่อหลายท่านผู้สูงวัยถึงเลือกกินตัวนี้ เพราะว่าเทียบเท่ากับผลิตภัณฑ์งาดำทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยทานไวตางาดำ1เม็ดเท่ากับทานในท้องตลาดทั่วไปถึง
ฮะ
6 เม็ด
โอ้โ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นในผู้สูงวัยกวางเข้าใจดีว่าการกลืนแม้กระทั่งกลืนน้ำยังกินน้ำยัง
ห
ลำบ
สำลัก
ลำบาก
ใช่ไหมคะแต่
ากจริงๆ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นรูปแบบ softgel ทานง่ายกลืนง่าย แล้วเข้มข้นแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเอง
เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย
ใช่แล้ว
ใช่
แล้วนอกจากงาดำแล้วเนี่ยนะครับยังมีสารสกัดตัวอื่นๆนะที่มาผนึกกำลังนะเสริมทัพว่างั้นดีกว่า
ใช่ อัดแน่นเลยค่ะกับน้ำมันงาขี้ม่อนนั่นเอง ตัวนี้มีโอเมก้า
ค่ะ
3 โอเมก้า 6 วิตามินอ e นะคะ ช่วยเรื่องข้ออักเสบโรคกระดูกต่างๆ แล้วก็น้ำมันสาหร่าย
ค่ะ
น้ำมันสาหร่ายเนี่ยช่วยเรื่องของเสริมให้กระดูกแข็งแรง เพราะว่ามีแคลเซียมโฟเลต DHA นะคะ แล้วก็เสริมสร้างระบบประสาทเย่
เฮ้ยเจ๋ง เจ๋งว่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้รวมกันใน 1 เม็ด softgel แล้วเขาพิถีพิถันเพราะว่าใน softgel ก็ยังเป็น softgel ที่ทำจากพืชด้วยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนเป็นมังสวิรัติทานได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ แพ้อาหารทะเลทานได้ หรือแม้กระทั่งคนที่ผู้สูงวัยมีปัญหาเรื่องของระบบย่อยตัวนี้ก็ย่อยง่าย
อืม อา
ดีจัง
ดูดซึมง่าย แล้วไม่มีสารตกค้างเพราะว่าจากธรรมชาติทั้งหมด
ค่ะ
ปลอดภัยแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ในผู้สูงวัยขายดีมากจริงๆนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่สนใจรีบโทรเลยนะคะที่ 1781 และตอนนี้เรามีอีกท่านหนึ่ง
ครับ
ที่อยากจะบอกต่อนะคะเพราะเนื่องจากว่าอาม่าปอหงเนี่ยนะคะอายุ 70 แล้วค่ะ
อ๋อ
อายุ 70 ท่านนี้นะคะ เป็นท่านที่แบบว่าใช้จริง
ค่ะ
แล้วก็ในวัย 70 ดูสิคะ ไปเดินขึ้นเขาโอ้โหกระฉับกระเฉงมากอุ้มหลานหนักเกือบ
อา
20 โลเล่นกับหลานทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียว เชื่อว่าผู้สูงวัยหลายๆ คนที่มีปัญหาเรื่องของข้อเสื่อมปวดข้ออยู่แบบนี้นะคะ อยากจะมีชีวิตที่กระฉับกระเฉง อยากจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆ มากมาย วันนี้กวางขอแนะนำเลย